คิดถึงแต่เรื่องบุญ เพราะเราทุกคนต้องปลื้มใจกันทุกวัน
ค่ะสวัสดีค่ะ พระอาจารย์ ทุกๆรูปแล้วก็สวัสดีเพื่อน พุทธศาสนิกชนทุกๆท่านนะคะวันนี้ได้มาเป็นประธานพระป่าสามัคคีณศูนย์ศีลธรรมจอมบึงมาถึงครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่มามาเห็นแล้วเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในทางที่ที่ดีนับตั้งแต่เลี้ยวรถเข้ามางานในวันนี้จำนวนคนในช่วงโควิด นับนับได้ว่าเป็นมีคนที่มาร่วมบุญเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะคะ นั่นแสดงถึงว่าสาธุชนทุกคนที่เข้ามามีความตั้งใจที่จะมาร่วมกันถวายผ้าป่าในครั้งนี้ด้วยความตั้งใจที่จะทำให้อาคารพระผู้ปราบมารที่เป็นกุฏิที่พักสงฆ์เนี่ย ได้สำเร็จนะคะ ทุกคนมีความตั้งใจและมีความปรารถนาดีที่ต้องการให้ สถานที่นี้เป็นสถานที่สัปปายะสำหรับ พระภิกษุสงฆ์ที่จะเข้ามาพักอาศัยเพื่อที่จะได้ ทำการศึกษาพระปริยัติพระแล้วก็
เราก็ติดต่อดูในในกลุ่มตลอดมาเห็นการพัฒนาของศูนย์นี้เป็นไปอย่างรวดเร็ว รวดเร็วมากค่ะ คือพระไม่ ไม่ได้หยุดเลยหลวงพี่ทุกรูปไม่ได้หยุดเลย ทั้งไปพัฒนาที่วัดอื่นเห็นท่านออกในในกลุ่มนะคะเราก็ดูท่านในกลุ่มเราบอกโหพระวัดนี้เหนื่อยตลอดเวลาเลยอะ แล้วงานก็เดินหน้าตลอดเลยปลื้มค่ะปลื้มจริงๆแล้วมีความแบบอยากบอกเพื่อนๆแต่กำลังเราน้อยนะเราก็ไม่กล้าบอกใครมากแต่ก็ทำ ทำเต็มที่ก็เอาบุญกับท่านฮะแล้วผ้าป่ากองนั้นเราก็ได้บอกเพื่อน สุดท้ายเรานึกว่าสองหมื่นเราจะไม่ได้ เราได้มา แสนกว่านะคะร่วมร่วมนั้นหลวงพี่บอกว่ารอบนั้นได้มาแสนกว่าโอ้โหเราปลื้มมากเลยเราบอกโอ้โหเรามีส่วน
กราบคารวะพระอาจารย์ทุกรูปนะ เจริญพรญาติโยมทุกท่านเลยนะ หลวงพี่ชื่อพระเอกรัตน์นะรัตนสุโภนะหรือว่าหลวงพี่แจ้นะอยู่ศูนย์การศึกษาจอมบึงนะวันนี้ก็จะมาอนุโมทนาบุญนะกับญาติโยมผู้มีบุญทุกๆท่านนะที่ได้มาร่วมกันทอดพระป่าสามัคคีนะในการ สร้างกุฏินะที่พักสงฆ์นะให้กับที่ศูนย์การศึกษาจอมบึงในครั้งนี้นะก็มีความประทับใจนะที่ ได้เป็นต้นบุญนะในการช่วยนะทำให้ที่ศูนย์การศึกษาจอมบึงเนี่ยได้มีการจัดงานทอดผ้าป่าในครั้งนี้แล้วก็อนุโมทนาบุญนะกับท่านประธานเอกนะโดยมีกัลยาณมิตรนะโยมพี่สมชัยนะธนสารสินแล้วก็กัลยาณมิตรนะโยมพี่กนิษฐาธนสารสินพร้อมทางครอบครัวแล้วก็โยมพี่มุกดานะหานมนตรีนะที่ได้รับมาเป็นประธานรอง ในวันนี้ด้วยแล้วก็พร้อมทั้งกับญาติโยมผู้มีบุญทุกทุกท่านเลยนะที่ได้มาร่วมกันร่วมบุญใหญ่นะในครั้งนี้นะหลวงพี่ก็ขออำนวยอวยพรนะให้คุณโยมทุกๆท่านนะมีแต่ความสุขความเจริญนะคิดหวังสิ่งดีสิ่งใดก็ขอให้คุณโยมนะสมความมุ่งมา่ปรารถนานะให้คุณโยมมีนะทรัพย์สมบัติไหลมาเทมานะไม่รู้จักวันหมดสิ้นเลยนะจ้าสาธุเจริญพรจ้า